วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนางวันธนาโอทอง หรือป้านาอายุ หกสิบสอง ปี มายืนรอพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ระหว่างลงพื้นที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรม พร้อมตำหนิการทำงานที่ไม่สนใจแก้ไขปัญหาให้ประชาชน แต่ถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของพลเอกประยุทธ์จับกุมด้วยวิธีรุนแรง ทั้งกระชากลากตัวและปิดปาก ซ้ำยังถูกตำรวจสภ.บ้านโป่งแจ้งข้อกล่าวหานางวันธนาสามข้อหา โดยพลเอกประวิตรกล่าวว่า ผมคิดว่าบุคคลสาธารณะต้องรับฟังให้มาก โดยเฉพาะความเห็นต่าง ผมไม่เห็นด้วยกับการใช้กำลังหรือการฟ้องร้อง เพียงเพราะเขาคิดไม่เหมือนเรา ปัญหาความแตกแยกของประเทศมีมานานไปแล้ว อยากให้แต่ละฝ่ายรับฟังกันมากขึ้น เพื่อให้ประเทศเดินหน้าไปด้วยความเรียบร้อย